เอาละกลับมาตามกันต่อครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันเช่นเคยครับ เมื่อสักครู่นี้ออกไปด้านนอกมา กลับมานี่ มี โคมัสุครับ PC 130นะครับมาดึงรถเกี่ยว ไอ้หนุ่มใบไฟ ขึ้นจากโลมแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ขึ้นครับผม ลากเมื่อสักครู่นี้ สลิงขาดครับ พิกัดเดิมครับ บ้านแคนใหญ่ ตำบลแคนอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ สลิงขาดเลยบ่ครับ โอ้โหสลิงขาดเลย
ไหนนี่หัวหน้านี่ หัวหน้าใหญ่เรามาลังนึงนี่
ดึงกี่รอบแล้วนี่
เดี๋ยวเอาตัวนี้กันเลยเนาะเอาหนามันมาเลยปะ
อ๋อกำลังดึงนี่นะ
เดี๋ยวผมก็อยู่ตอนนั้นใหม่ อัดใหม่เนาะ
ยังไม่ขึ้นนะครับ โชคบรรลือทรัพย์
มันเดี๋ยวเอาเขาหูมัน
หาไม้มาลองครับ ไม่รู้ว่า ก่อนหน้านี้เป็นยังไงนะครับผม มาถึงก็ เห็นกำลังจะดึงเลย ไม่รู้ว่าดึงก่อนหรือเปล่า แต่ว่าตอนที่ผมมาถึงเนี่ยดึงแล้วก็สลิงขาดอย่างที่เห็นแล้วครับ รถเกี่ยวไม่ขยับเลย สลิงขาดครับ เหมือนจะยุบ เหมือนฐานยืนจะยุบนะครับเอาไม้มาลอง สำหรับทางด้านเจ้าโคมัสุ130ครับ ปฏิบัติการกู้รถเกี่ยวข้าว ที่ติดหล่มมาถึง3วันครับ ที่อำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ ส่วนทางด้านทีมงานรถเกี่ยวครับอยู่ฝั่งนู้นฝั่งใต้ต้นมะขามรวมถึงเจ๊ คนสวยด้วยนะครับเจนิดคนสวย เจนิดเสียโต้ง กำลัง หาฐาน ที่จะยืนครับ เอาดินแห้งมาโรยหน้า เพื่อที่จะขยับมาใกล้อีกครับ ส่วนรถเกี่ยวนี่ดับเครื่องไม่ได้เพราะว่า ไฟไม่พอ ต้องสตาร์ทเครื่องไว้ครับ รถเกี่ยวนี่ไม่มีปัญหาเรื่องระบบ อื่นๆนะครับใช้งานได้ทุกอย่าง รอทีมงานเตรียมสลิงอยู่ ทีมงานกำลังจะ ต่อสลิง นะครับ มัดสลิงใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆครับ เส้นใหม่มาแล้ว เส้นนี้เบ้อเร่อเลย ใช้สลิงเส้นใหม่ครับ ก็คงจะใช้เวลาพอสมควรนะครับเพราะว่า หน้าเกี่ยวของไอ้หนุ่มไวไฟเนี่ย กดพื้นหมดแล้วนะครับสลิงเส้นหนึ่งก็ ถูกผูกตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ ลงขนาดนี้นะครับก็เลยค่อนข้างลำบากนิดนึง ในการที่จะเอาสลิงลอดหน้าเกี่ยวเข้าไป เกี่ยวกับตัวรถเกี่ยว นะครับ ตอนนี้ โคมาสุ ก็จอดนิ่งรอแล้ว ต่อไปก็จะเป็นหน้าที่ของ ทีมงานครับจะเกี่ยวสลิงเกี่ยวโซ่ เดี๋ยวยังไงนะครับ ผม จะพามาชมต่อในคลิปหน้าแล้วกันเนาะ ใช้เวลาพอสมควร ผมจะหยุดคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราหลังจากที่เกี่ยวสลิงแล้วเราจะมาดูกันตอนดึงเลยนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา นะครับผม ภารกิจนี้ก็ เอาใจช่วยครับเป็นกำลังใจให้กับ ทาง เถ้าแก่รถเกี่ยวข้าวด้วยเสี่ยโต้ง แล้วก็เจนิด ที่บ้านแคนครับอำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์ ไว้ตามต่อกันในคลิปหน้านะครับผมอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ